เอาแม่อังฝากแม่อังไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะทะลอ เดี๋ยวจะทะลอ
นี่นี่ จะเล่าอะไรฟัง
เล่ามา
นั่งชิงช้า
นั่งชิงช้า
แล้วก็เขาไกวเป
ใครไกวเป
ไกวเปชิงช้า
อ่ะ
อ่ะ
โยกชิงช้า
เขาแกว่งเปแกว่ง
แกว่งชิงช้าเหรอ
คนเหนือเขาเรียกอะไรรู้ไหม กวยกวยเป
กวยเป
อีสานก็เรียกกวยเปคืออะไร
กวยเปคือแกว่งเป
แกว่งเป
ไกวเป
ไกวเป
อ๋อก็เลยกวยกวยกวยเป
กวยเป
กวยเป
ฉันก็งงว่าอะไรกวยเป
อืม
นึกว่าใครขวางกวยเอากวยมาขวาง
กวย กวยเปล
บุรีรัมย์ก็เรียกกวยเป
โอเคโอเคยังดียังดียังดีครับยังดีที่เป็นกอไก่นะ ยังดียังดีมันก็ยังไม่ได้ว่าเอ้ยดูหยาบคงหยาบคายมากมายอ่ะมันก็ยังดูเอ้ยเป็น กวยเปล อ่า เราเอาไกวเปเหมือนเดิมดีกว่า นะนะเผื่อว่าวันไหนเอ้ยจิตมันกำลังแบบล่องลอยแล้วพูดผิดอย่างเงี้ยพูดผิดขึ้นมาแล้วเอาละเอาละ รู้เรื่อง รักเธอนิรันดร์เลยใช่ไหม เหรอ